สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ ข่าวด่วนข่าวล่ามาเร็วนะครับ คลิปนี้ก็คือจะมาบอกพี่น้องว่านะครับ ข่าวดีครับข่าวดีคือว่า เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ตั้งแล้วนะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆเนาะหรือประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเนาะก็เริ่มตั้งเวทีแล้วครับพี่น้องเอ่อเริ่มได้ว่างเอาโครงเหล็กโครงหยังไปว่างแล้วนะครับเนาะก็คิดว่าน่าจะแล้วเสร็จประมาณ สิบเก้านาฬิกานะครับ หรืออ่าติดตั้งระบบไฟระบบลำโพงอีหยังแล้วทุกอย่างกับประมาณ ยี่สิบนาฬิกาน่าจะเสร็จสิ้นนะครับเนาะแต่จะอ่าจะจืดๆแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่ามีการก็ดีขึ้นกว่าแต่ตอนกลางวันเพราะว่าเพิ่นมีการเอารถไถเอารถแมคโครมาขูดเอาหน้าดินออกเนาะที่มันเละๆออก แล้วก็ทำให้ดินแน่นขึ้นนะครับเนาะดินด้านล่างก็ยังแน่นขึ้น แต่ก็สิย่างยากอยู่จักหน่อยเนาะพี่น้องนะครับก็เอาใจซอยอ่าแผนกคอนวอยเพิ่นแผนกอ่าอ่าแสงสีเสียงเพิ่นเนาะครับเนาะให้เพิ่นได้ตั้งเวทีโดยความราบรื่นนะครับ ผมไปเมืองแล้วนะครับเนาะบรรยากาศหมายถึงว่าทางท้องฟ้าทางอิหยังกะ ถือว่าปลอดโปร่งแจ่มใสอยู่นะครับ น่าจะปลอดฝนนะครับมื้อมื้อนี้ท่านปลอดฝนนี่ถือว่าอ่ามีโชคสุดๆแล้วพี่น้อง เพราะว่าหยังเพราะว่าอุปสรรคก็มีตั้งแต่เช้านะครับเนาะตั้งแต่เช้าแต่บ่ายมาแล้วบ่สามารถที่จะตั้งเวทีได้นะครับกะเอาใจซอยแผนกคอนวอยเฮาเอาใจซอยทุกคนในวงนะครับ ที่เพิ่นอ่าติดตั้งเวทีนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นบทเรียนถือว่าเป็นอ่าปัญหาไว้แก้ในครั้งต่อไปนะครับเนาะสิได้บ่เกิดปัญหาซ้ำรอยอีกนะครับ เพราะว่าการตั้งเวทีนะครับต้องมีในหน้าฝนนี่ต้องการต้องมีการประเมินสถานการณ์ตลอดเวลานะครับบ่ว่าสิฝนตกเช้าแล้ว หรือว่าฝนเอ่อฟ้ายังครึ้มอยู่จังซี่ต้องประเมินสถานการณ์ว่าอาจจะเกิดหยังเกิดต่อไปว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นอีกไหมอะไรประมาณนี้เนาะครับเนาะก็ดีใจนำที่ได้ตั้งเวทีต่อไปเลยก็คือก็จะมาเมืองประเมินสถานการณ์ว่าไอ้ตัวนี้บ่เกี่ยวกับเวทีเลยนะครับ ตัวนี้เกี่ยวกับ เอฟ ซี แฟนคลับที่จะมารับชมอยู่หน้าเวทีนะครับเนาะว่าจะมากขนาดใดจะเยอะขนาดใดจะสังกะสีแตกหรือเปล่านะครับเนาะคืนนี้นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับก็จะได้รู้ว่า เอฟ ซี หน้าเวทีจะเยอะขนาดไหนนะครับเนาะจะมีข่าวว่าล้านแตกหรือเปล่าตัวนี้ก็อ่าต้องรอชมกันเนาะพี่น้องเนาะรอชมรอเชียร์ให้กำลังใจทีมเพชรแล้วก็ให้กำลังใจแผนกคอนวอยทุกคนนะครับเนาะ คลิปต่อไปบ่าวชนมีข่าวดี ถือว่าเป็นข่าวดีสุดๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับที่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ติดตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ ผมคิดว่าหลายๆคนต้องรอ ฟังคลิปนี้ต้องรอ ฟังข่าวนี้แน่นอนนะครับ เป็นข่าวดีสุดๆนะครับนะ บอสโจเพิ่นแจ้งมาแล้ว เดี๋ยวบ่าวชนคลิปหน้าบ่าวชนจะมานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันต่อไปนะครับ คลิปนี้บ่าวชนก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่ข้ามโฆษณาให้บ่าวชนด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ